เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเซิร์ฟนิกะกันนะครับผม เพื่อนๆถามกันมาว่าของโปรโมชั่นสามารถหากันได้ มันหาจากไหน เราสามารถนำโทเค็นจากการ drop ตามเมืองนะครับต่างๆมา craft ได้นะครับ โดยการกดตัว P นะครับ ขึ้นมาจะเป็นเมนู craft ให้นะครับ เราก็สามารถ craft มาได้พวกกล่องบล็อกซีซั่น1หรือบล็อกโปรโมชั่นนะครับ เราก็สามารถ craft ได้นะครับ แล้วถามว่าในกล่องพวกนี้จะมีอะไร เราก็จะสุ่มกันให้ดูที่บล็อกแรกนะครับ ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ drop ฟาร์ม GC ได้ไม่ต้องเติมนะครับ แล้วก็ของโปรโมชั่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วของ drop ตามพื้นเพื่อนๆถามว่า rate drop ประมาณไหนนะครับ นี่เลยครับ ผมจะ spoil นิดๆหน่อยๆให้ดูนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ สามารถทักหาแอดมินอัพโหลดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ